อ่ะ BUS ทั้ง12คนครับ วันนี้เป็นไงบ้างฮะกับการมาเจอแฟนคลับอีกครั้งหนึ่งที่นี่ ที่สยามสแควร์
ต้องบอกว่าตื่นเต้นนะครับผมแล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากครับผมมาวันนี้เป็นงานเปิดตัว Friend of Garnier ครั้งแรกของพวกเราแล้วทุกคนก็ให้ความสนใจแล้วก็มากันเยอะขนาดนี้พวกเราก็ดีใจมากๆครับ
แล้วห่างหายจากการเจอแฟนคลับมานานขนาดไหนครับไม่ได้เจอกันเยอะขนาดนี้
ไม่นานมากนะฮะเราเจอกันบ่อยแต่ว่าแค่รู้สึกว่าเมื่อวานมันก็นานไปแล้วครับ
โอ้ย
ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วแบบเดาได้เลยอะ
ครับ
เพลงนี้มึงร้องไปด้วยครับ
กับเพลงวันนี้ที่โชว์บนเวทีเป็นไงบ้างครับ
ก็เพลงของพวกเราแล้วนะครับ Because of You I Shine กับ
Watch Your Step
นะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้ perform สองเพลงนี้อีกรอบหนึ่งครับผม
วันนี้ perform ด้วย headset ด้วยฮะ
ใช่ใช่ใช่
ปกติใช้ไมค์อะไรอย่างเงี้ย
เป็นการ perform Watch Your Step Headset ครั้งแรกของเรา
ใช่
อย่างตอนนี้ซิงเกิลของ BUS เองมีกี่ซิงเกิลแล้วลูก
สองซิงเกิลนะครับ
ครับผม
แต่ไม่มีซิงเกิลพิเศษอีกหนึ่งซิงเกิลใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
ก็จะมีซิงเกิลพิเศษกับทางดิสเลย์ครับ
ฮะ
เรียกเป็นเพลงพิเศษแล้วกัน
เป็น music marketing ครับผม
ใช่ที่ตอนนี้กำลังมี challenge อยู่
ใช่ไปเต้นตามได้นะครับผมเป็นท่อนฮุกของเพลง feeling แบบว่าอู้
มี pre-hook ด้วย pre-hook
อ๋อ pre-hook ด้วย pre-hook ด้วยอ๋อพี่ขุนร้องใช่ไหม
เราติดตามเพลงจริงๆได้นะครับวันที่14
หลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยตั้งแต่ BUS debut มามันมีแค่สองซิงเกิล เออยังทำไมดูน้อยจังอะไรอย่างเงี้ย
จริงจริงก็ไม่น้อยหรอกครับ เพราะว่าคือถ้าเกิดภาพที่ออกไปทุกคนก็จะเห็นว่าเรามีแค่2ซิงเกิลแต่ว่าเบื้องหลังข้างหลังเราก็ตอนนี้ก็มี
อยู่ในขั้นตอน
มีเพลงอื่นๆเพิ่มขึ้นมาด้วยอะไรอย่างงี้ครับผมแต่ว่าแค่กำลังรอโอกาสรอเวลาที่จะแบบปล่อยให้ทุกคนได้รับรู้ครับผม
ก็แสดงว่ายังมีซิงเกิลที่3ที่4ก็อยู่ในกระบวนการ
แน่นอนครับผมแน่นอน
จริงเราเตรียมให้หมดแล้วแต่ว่าอยู่ใน sequence การปล่อยว่าจะปล่อยเมื่อไหร่หรือว่าแบบวางแผนยังไงอะไรอย่างงี้
คือเราอยากโฟกัสให้มัน craft ที่สุดเราก็เลย
ใช่ครับ
เราก็เลยใช้เวลานิดนึงครับ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกัน
ครับ
พอจะแง้มๆได้ไหมครับว่ามันจะเป็นแนวไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ฮะ
นี่ก็เป็นแนว BUS นะครับแนว BUS
แนวตั้ง
เป็นแนวตั้งครับผม MV จะเป็นแนวตั้งนะฮะ
แล้วพวกเราก็
แนวนอนนะซิงเกิลนี้น่าจะแนวตั้ง
แนวตั้งแนวนอน
แต่เรียกว่าเซอร์ไพรส์แฟนๆแน่นอน
พวกเราก็คอยหาแนวใหม่ๆอยู่เรื่อย
เราอยากให้ทุกๆซิงเกิลของเราเนี่ยมีความแปลกใหม่หรือว่ามีความเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยก็อยากให้มีแบบอยากให้แฟนคลับรอติดตามได้ใช่
อย่างเพลงเร็วมาแล้ว ต่อไปอาจจะเป็นเพลงช้าหรือเปล่า
ก็ไม่แน่นะฮะก็ต้องบอกว่า
เพลงต่อไปก็เป็นเพลงเร็วไง feeling แบบว่า
อ๋อ ใช่
เพลงเร็ว
ก็ใช่
แต่เพลงช้านี่โอ้
เดาได้เพลงมี3แบบมีเร็วมีช้ามีกลางๆครับมีไม่ไปสามนี่หรอครับไม่ไป
ก็บอกทุกคนว่ารอเจอเซอร์ไพรส์เลย
อันนี้คุณนั่นนะครับคุณเนี่ย
จริงๆแล้วแฟนคลับเขาเรียกร้องอยากฟังเพลงช้าไหมอ่ะ
อ๋อ
อยากฟังเพลงช้าไหมครับ
อยากอ่ะ
รอต่อไป
เดี๋ยวมีแน่นอน
ครับเดี๋ยวมีแน่นอนแน่นอน
จริงๆเราแผนเราไว้มาอีกนานด้วยว่าจะซิงเกิลที่3จะมา
ก็จริงๆออกมาแล้ว ในตารางงานเราไง
จริงจริงถ้าเกิดจะบอกถึงซิงเกิลที่3ของพวกเราก็เรียกได้ว่าเริ่มไปแล้วครับผมเริ่มกันไปได้ประมาณหนึ่งแล้วด้วยครับผม
อย่างนี้อย่างท่าต้อง
อะไรอะไรอะไร
พิมจะว่าอะไรพิมจะว่าอะไร
ไม่มีอะไรฮะ
เอ้า
อ้าวนึกว่าพิมจะบอกอะไร
ก็จะบอกว่ามีเพลง Music Marketing ให้ติดตามครับ feeling แบบว่าอู
ใช่
แบบว่าอูใช่ป่ะ
อู้
อูหรือ
อู้ธรรมดาต้องอู้
feeling แบบว่าอู
ย่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ครับเพลง feeling แบบว่าอู
อย่างด้อมของพวกเราก็เพิ่งมีชื่อด้อม
ใช่อ๋อ
B S
ชื่อว่าอะไร
B
B S
B S ครับ
B E U S
B S ของบัสอ้วนนะครับ
ใช่ใช่ของบัส
อันนี้เป็นการผ่านการโหวตหรือว่าการคัดกรองกันยังไงเลือกกันยังไง
จริงๆ BUS เราจะไม่ใช้การโหวตขนาดนั้น จะเป็นว่าเราคิดชื่อมาแต่ละคนแล้วเอามาเหมือนมาถกกันมาคุยกันว่าเออชื่อนี้เป็นยังไงเหมือนเอามาขายกันแต่ละคนแล้วก็หาจุดกึ่งกลางหาชื่อที่มันเหมาะสมกับBUS จริง ๆ หรือว่าคู่กับ BUS จริงๆครับ
ครับผม
เหมือนตอนแรกเนี่ยเราตั้งใจจะให้ชื่อแฟนดอมของเราเนี่ยสอดคล้องกับชื่อของพวกเราด้วย แล้วก็พอคุยกันมาเรื่อยๆแล้วก็มีคนเสนอชื่อ BUS ขึ้นมาครับแล้วก็เรียกว่าอะไรเราก็ convince กันมาเรื่อยๆ แล้วทุกคนก็เลยตัดสินใจเป็นชื่อนี้ครับเพราะว่ารู้สึกว่าชื่อนี้เหมาะกับแฟนๆของเราทุกคนที่น่ารัก
นานอยู่พอสมควรนะครับนานอยู่
ใช่
มันมีความหมายว่าไงครับพี่
อันนี้พี่อรันเลยความหมายชื่อ BS
ครับ BS มาจากคำว่า B กับ us แปลว่ามาเป็นเรา มาอยู่ด้วยกันกับเรา
ใช่
ก็ถ้าความหมายที่พวกเราอยากให้เป็นชื่อของแฟนคลับพวกเราก็คือให้แฟนคลับของพวกเรามาอยู่เคียงข้างพวกเราตลอดไป
ใช่ครับ BS กับ BUS
บอกเลยว่าอู้เลย
อะไรผิดแล้ว
ชื่อแฟนดอมมาแล้วชื่อแฟนดอมมาแล้วเนี่ยคือจะมีบงหรือยัง
บงอันนี้ต้องถาม merchandise นะครับผม
ต้องถามมือจันได
ต้องถามพี่ merchandise
พี่เราอันนี้เราก็ยังไม่ทราบ
ต้องมีนะ
อยากให้มีนะครับใจเราอยากให้มี
ใช่
แต่ที่ตามมาติดๆคือกลุ่มคลินิกเดี๋ยวพวกเรา
ใช่
จะเดบิวต์เหมือนกันแล้ว
ได้
ใช่แล้ว
ตอนนี้เป็นศิลปิน
ฝากด้วยครับรุ่นน้องเรานะครับวง DICE เพิ่งเดบิวต์เฮ้ยไม่ใช่เพิ่งเดบิวต์เพิ่งประกาศ
กำลังจะเดบิวต์
กำลังจะเดบิวต์
เราโตมาพร้อมกันฮะพูดอีกแล้วเราโตมาพร้อมกันแค่เราฟักไข่เกิดออกมาก่อน
ใช่ จริงๆ ใช่
พี่อาร์เป็นไก่
ใช่
จริงๆเรามีการพูดคุยกันนะยังไงกันไหมฮะกับใส่ส่งต่อประสบการณ์อะไรกันบ้าง
เราไม่ได้เอาจริงเราเจอทุกวันตอนที่เราเพิ่งเดบิวต์เขาก็อยู่กับผมแบบว่าอยู่ด้วยกันในบ้านเดียวกันอะไรเงี้ยเราแค่เหมือนคุยกันเป็นปกติเราไม่ได้แบบว่านับว่าเป็นแบบรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเราก็เป็นเหมือนถึงใน T-Pop อะ
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันปกติเหมือนเดิม
ใช่เพราะว่าวงไดก็มีพี่เบอร์ด้วยครับหมายถึงว่าอายุก็เยอะกว่า
ใช่พี่มินเราเองนั่นเองนะครับผมทุกคน
พี่มินโตสุดเลย
ไหนๆแล้วเราลองแบบว่าสุดท้ายเนอะให้แบบส่งให้แฟนๆหนักๆมาเป็น BUS กันเยอะๆหน่อยดีกว่า
ได้
เชิญชวนหน่อย
ใครไม่ใครเอไม่เอเอไหม
อันนี้อ่อนๆหน่อย
ฮะ
อันนี้อ่อนๆ
เอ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 ไปเอ
มาลูกมา
BUS บัสอ้วน
ฝากงานวันนี้ก่อนวันนี้ก็แบบรู้สึกดีมากเลยที่
ฝากงานกัน
ทุกคนได้มาร่วมงานวันนี้แล้วก็ได้มาดูพวกเรานะครับก็ใครในนี้ที่มาดูเราที่ยังไม่ได้เป็น BUS ก็อย่าลืมมาเป็น BUS ด้วยนะครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ